มาเบิ่งเพิ่นลงข้าวโพดนะครับขายมัดละจักบาทครับแบบนี้ โอ้มัดบักใหญ่นี่บ่เศร้าบาท โอ้ขายถูกเนาะครับเนาะ โอ้ข้าวโพดให้งัวนะครับตัวนี้ เป็นหยังคือว่าเอาให้งัวครับมันเอาไปกินฝักมันบ่ได้บ่ข้าวโพดแนวนี้
ก็คือเขาเก็บผักออกแล้ว
โอ้เก็บฝักไปขายเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ลำต้นมันมาเนี่ยเอามาให้งัวกินบ่ โอ้ ยี่สิบบาทนี่มัดบักใหญ่เลยเนาะครับเนาะ ขายอยู่หม่องนี้บ้านหยังครับเนี่ย
บ้านสระเยาจ้ะ
โอ้ขายอยู่บ้านสระเยาเนาะริมถนนเส้นสองสองหนึ่งเนาะครับเนาะนี่ไปกันทรลักษ์เนาะ อืมพี่น้องครับ มัดละยี่สิบบาทนะครับ มัดบักใหญ่เลยนะครับยี่สิบบาทครับ โอ้เอาไปให้งัวกินครับพี่น้องครับ กินเฉพาะงัวบ่ควายมันกินบ่
โอ้กล้วยแห่งมัก
บ่โอ้ควายก็แฮงมาคือกันบ่โอ้ได้ทั้งงัวทั้งควายนะครับพี่น้องสนะนี่ครับเพิ่นเอามาลงอยู่นี่แหละครับพี่น้อง คันผู้ใดอยากซื้อนี่มาซื้ออยู่บ้านสระเยาเด้อพี่น้อง บ้านสระเยาอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับ เพิ่นกำลังลงอยู่พอดีเลยพี่น้อง ขายอยู่ริมถนนนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ ทางนี่ก็เขาเมืองศรีสะเกษครับพี่น้อง ทางนี่ก็ไปอำเภอกันทรลักษ์นะครับ เพิ่นก็จอดขายนี่แหละครับอยู่หม่องริมทางจังสี่แหละเด้อครับพี่น้องนี่แม่ค้าแม่ค้าผู้ขายบ่ครับเนี่ย แม่ค้าที่นั่งขายอยู่นี่เลยเด้อพี่น้อง สนใจก็มาหาแม่ค้าเพิ่นเลยครับมัดละยี่สิบบาท มัดบักใหญ่เลยพี่น้องโอ้คุ้มค่าครับพี่น้อง เป็นข้าวโพดนะครับเอาไปให้งัวเอาไปให้ควายกินนะครับพี่น้องครับ ราคานี่ถือว่าถูกนะครับมัดละยี่สิบนี่ได้หลายแห้งพี่น้องเบิ่งเอาเอารถมาขนเอาเลยพี่น้อง บ้านสระเยาอำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ